ค่าบัตรเข้านะครับ คนละ 30 บาทครับ 2 คน 60 ครับผม ไปครับ let's go ลืมบอกครับ มีไฟฉายให้ด้วยครับ ว่าเราจะต้องผ่านจุดที่ว่าเป็นถ้ำแล้วอาจจะมืดนะครับ เจ้าหน้าที่บอกว่าให้เตรียมไปด้วยครับ ไม่ทันไรหอบแล้วครับ ไปครับ สวยงามมากครับ เย็นมากเลยครับ แถวนี้ เข้าสู่ถ้ำมืดกันแล้วครับ ว้าว ค้างคาว แบ็คแมน แบ็คแมน
Batman.
เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้วครับผม นี่เราเดินผ่านอุโมงค์ออกมาประมาณ 50 เมตรครับ ไม่ได้ไกลมากครับ เป็นป่าคล้ายๆในหนังเรื่อง Jurassic Park เลยครับ เป็นป่าโบราณนะครับผม นี่ครับ นี่ยังอยู่ข้างบนครับ เดี๋ยวเราต้องลงไปข้างล่างกัน นี่เป็นจุดพักครับ เดี๋ยวเดินลงไปบันไดลงไปข้างล่างกันครับ ไปครับ อันนี้ที่เขาเรียกว่า ต้นตาดใช่ไหมที่รัก ในหนังจูราสสิกพาร์คเลยครับเหมือนป่าโบราณครับ อยู่ตรงใจกลางหุบเขาข้างในครับที่เดินทะลุ อุโมงค์เข้ามาครับ อากาศ ก็ถือว่าไม่ค่อยร้อนนะครับแต่ตรงอุโมงค์เดินเข้ามาเมื่อกี้เป็นช่องแบบ อากาศเย็นมากครับ เดินตามครับเดินไปดูครับ เห็นเขาบอกว่ามี signature เป็นแมลงนะครับ เป็นกิ้งกือสีชมพูหรือว่าตะขาบสีชมพูอะไรประมาณนี้นะครับ ไม่รู้จะเจอหรือเปล่า งอกหินย้อยครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับผม ต้นไม้ใหญ่มากเลยครับ โอ้ยบนยอดเขาครับพระอาทิตย์กำลังจะลับฟ้าเลยลับยอดเขาครับ ตรงนี้น่าจะเป็น signature ครับ เป็น อีกหนึ่งอุโมงค์ครับที่มีแสงลอดผ่าน สวยงามครับผม พามาเดินดูด้านในครับ แมลงค่อนข้าง มีอยู่นะครับแต่ไม่ใช่ยุงนะครับ ต้องมาชมด้วยตาตัวเองครับ สวยมากครับ นี่เรายังไม่เจอนะครับกิ้งกือ มังกรสีชมพู ยังไม่เห็นครับ ไม่มีอะไรครับ มีแต่ ต้นตาลนะครับ ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย ซอกถ้ำเล็กๆครับ เดินวนกลับมาที่เดิมครับ มุมนี้สวยงามมากเลยครับ กลับแล้วครับ ออกจากหุบป่าตาดแล้วนะครับผม เดินขึ้นสู่อุโมงค์ด้านบนนะครับ นี่เรากำลังจะกลับแล้วครับ หอบครับผม ก็สู่อุโมงค์แล้วล่ะครับ จะมืดแล้วครับ ปลายอุโมงค์แล้วครับ โอเค ลองเข้ามาเที่ยวดูนะครับ หุบป่าตาด อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานีครับ แล้วพบกันใหม่กับ EP หน้านะครับ ว่าไปเที่ยวที่ไหนกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย